สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็มาให้ดูชุดขาโรลเลอร์นะครับ ชุดนี้มี ยี่สิบ คู่นะครับ เป็นงานส่งร้านนะครับ ถ้าราคาปลีกก็จะขายอยู่คู่ละ สามร้อยห้าสิบ นะครับ มีของตลอดนะครับ ชุดขาโรลเลอร์เป็นล้อฝังลูกปืนนะครับ ชุดนี้ นี่นะครับ ลื่นๆนะครับ แบบ นี่นะครับ ตัวนี้ผมจะฝังลูกปืนหัวท้ายให้ให้นะครับ ราคาคู่ละ สามร้อยห้าสิบ นะครับ คู่นี้นะครับ สามร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้จัดส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางนะครับ ชุดขาตัวนี้ครอบด้านนอกจะเป็นสแตนเลส แกนสแตนเลส น็อตสแตนเลสนะครับ แต่ล้อล้อจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ชุดนี้ ราคา สามร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะครับ ส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง id line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ชุดขาโรลเลอร์ล้อฝังลูกปืนนะครับ นี่นะครับ ถ้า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 เอาปีกด้วยนะครับ ถ้าเอาพร้อมปีกด้วยก็อยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ ลองถอดน็อตออกก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หกร้อยห้าสิบ แถมยางให้หนึ่งชุดนะครับ ถ้าเป็นปีกโรลเลอร์ ความยาวของปีกก็จะมี สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ต้องการยาวเท่าไหร่สั่งได้นะครับ เป็นปีกโรลเลอร์นะครับ ถ้าเป็นชุดขาอย่างเดียวอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้ ตัวนี้เป็นปีก ตัวนี้ยาว ห้าสิบ เซนนะครับ เสริมยางด้านนอกได้สองเส้นนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงานส่งร้านค้านะครับ ยี่สิบ ชุด เดี๋ยวสักพักก็จะแพ็คให้ ให้นะครับ ลูกค้าโอนตังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดนี้ ยี่สิบ คู่ อ่า ก็มีราคาส่งนะครับ ชุดนี้ สิบ ชุดขึ้นไปก็มีราคาส่งนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ตามนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ